เหมือนว่าโลกทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขณะนั้นไม่มีอะไรไม่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองแต่ยังไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานนาน You are the only one ที่เธอเท่านั้นที่ต้องการเปลี่ยนทุกทฤษฎีเปลี่ยนไปตลอดกาลเธอหยุดเวลาด้วยสายตาเธอหยุดเวลาเธอหยุดเวลาด้วยสายทำไมต้องมีคนเล็กกว่าแสงบางทีเธอหยุดเวลาหมดแรงที่เดินสะดุดเมื่อตอนเธอหยุดเลยหันมาว่าเป็นใครก็หันตามทำให้โลกทั้งใบมันช้าลงทุกอย่างดูเหมือนจะสดใสเมื่อตอนที่เธอทำหน้างง ช่วยบอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดี Tell me what you mean คิดจะว่าจะนี่แอบยิ้มแอบมองก็อยู่
หลังจากนั้นมา8 เดือน
อืม เอ๊ะ นี่มัน คาซุฮิโกะซัง
เราทำสำเร็จแล้วสินะ ซากุระโกะ
ยินดีด้วยนะ เอาล่ะนะได้ลูกผู้ชายหรือว่าลูกสาวกันนะ ต้องซื้อเสื้อผ้าและของใช้ด้วยสินะ
แล้วก็ต้องบอกคุณพ่อด้วยนะคะ
เอ๊ะ พ่อของฉันพ่อของฉันน่ะ
เอ๊ะ คุณไม่ชอบคุณพ่ออย่างนั้นเหรอคะ
เปล่านะแค่ไม่ค่อยถูกกันน่ะเธอก็น่าจะรู้น่ะอีกอย่างเขาชอบจับผิดผมด้วยอะสินะ
งั้นฉันจะไปกับคุณด้วยละกันนะ
อืม ขอแสดงความยินดีด้วย ซากุระโกะคุงฝากดูแลหมอนี่ด้วยนะ
ค่ะฉันจะดูแลคาซุฮิโกะซังอย่างดีเลยค่ะ
ฮะ อาชูชิโกะครับ ทำได้ดีมากต่อไปนี้แกต้องทำหน้าที่หนักขึ้นเพื่อจะดูแลลูกของแกที่จะเกิดมาด้วยนะ แน่นอนครับ เกือบไปแล้วเลยนึกว่าจะโดนบ่นซะแล้วอีกนะกลายเป็นว่า เขามาบอกแนวทางซะงั้นน่ะนะ
คาซุฮิโกะซัง
หืม
ซากุโกะ
คุณทำได้ดีแล้วล่ะ
อ่ะใช่ขอบคุณนะ อ่าฉันเนี่ยมีความสุขจริงๆเลยนะ หมอยังไม่บอกเลย
ไม่ค่ะ เขาบอกว่าต้องดูเด็กก่อน
แล้วเธอล่ะ
ทั้งคู่เลยค่ะ ฉันต้องการทั้งชายและหญิงเขาจะได้เป็นพี่น้องกัน
งั้นเหรอสงสัยจะต้องทำงานหนักขึ้นอีกแล้วนะเพื่อพวกเรางั้นสินะ
ค่ะ งั้นเรามาพยายามด้วยกันนะคะ